มามา ดอกบา ดอกบาตอกอุ้ยมามา เลนเช็คอุ้ย อุ้ย ดอกบาดอกบามาดิ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมนี่อยู่ช่อง TC TIGER Control นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมา full team ก็ที่ทุกคนขอมาก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นั่นเองนะครับก็ หลังจากนั้นนะก็จะเป็นทางด้านของเชลซีนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกว่าโซกราเตสเนี่ยผมรีวิวไม่ได้แล้วจริง ๆ นะครับ เนื่องด้วยเอ่อมาร์เคของผมเนี่ยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่สี่ตัวสุดท้าย ซึ่งผมจะเก็บไว้ตีแฮมซิก เพราะว่าผมได้ทำการไปตีเอ่อสตัมเล่นนะเม็ดส้มประมาณยี่สิบกว่าตัวนะไม่ติด ก็เลยจำใจจะต้องตีตีไปอีกสิบตัว ก็กลายเป็นสามสิบตัวแล้วนะครับนะ มันเลยทำให้ผมเสียมาเคไปเยอะมากนะครับ จนมันเหลือประมาณสิบประมาณสิบตัวก่อนสุดท้ายนั่นแหละนะผมก็เลยไปตี อ่ามาซิซิโอที่ผมเพิ่งเสริมทีมมานะครับจนเม็ดส้มแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เหลือแค่สี่ตัวนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถตีโซกราเตสเล่นได้แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่มั้งว่าโซกราเตสมันเก่งนะเออนะครับ ก็ น่าจะเป็นตัวอื่นไปแล้วกันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่รอดูโซกราเตสนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มา เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ก็ผมจะมาทำ full แมนซิตี้นะครับ ก็จะมีตำนานห้าแล้วก็นักเตะปัจจุบันอีกหกนะครับ ก็คล้ายๆของพวกแมนยูกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะว่าผมเลือกใครบ้างนะครับ มา ซึ่งผมบอกเลยว่าก็เหมือนเหมือนกับแมนยูกับแมนซีนะครับ ก็อ่ะเริ่มจากผู้รักษาประตูครับผมคนนี้ขาดไปไม่ได้ครับผมปีเตอร์เช็ค ซึ่งก็ตำนานอยู่แล้วนะผมตำนานเอ่อเชลซีนะปัดแบบกระจุยกระจายนะผมสำหรับพี่คนนี้นะครับ แล้วก็ผมใช้แผนอะไรวะสี่สามสาม Attack เออผมใช้สี่สามสาม Attack นะครับ ก็ลืมบอกไปเลยนะครับนะ ก็ผู้รักษาเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผมส่วน แอล บี แอล บี ผมจะใช้เป็นคูคูเรย่านะผมเป็นร่างยูโรนะร่างนี้ซื้อยากมากนะครับผมนะ หนักประมาณวันกว่าๆนะกว่าจะได้นะครับ แล้วก็ อาร์ บี จะใช้เป็นลีเจนะผมตัวนี้ก็ ไม่ค่อยเจอคนใช้นะครับ แต่ว่าตอนกิจไอเนี้ยกิจ กิจอะไรวะกิจของลีเจมาใหม่ๆนี้ก็มีคนใช้อยู่นะครับ โอเคนะผมแล้วก็ ซี บี คู่ผมจะใช้เป็นทางด้านของริคาโดคาบันโยคู่กับโควอลนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมโควอลมัน โอ วี ไอ แค่นี้ คือผมไปหามาแล้วเนี่ย มันมีแค่นี้จริงๆนะครับ มันก็มีอีกตัวนึงแหละ โอ วี อาร์ ร้อยสามมั้งนะครับ เม็ดส้มร้อยแปด ราคาเนี่ยก็ไม่แพงเอ้ยไม่ใช่ไม่ถูกครับ ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย เอ็ม เลยนะครับ ซื้อไปปั๊บก็ไม่ต้องซื้อตัวอื่นกันแล้วนะครับ ก็ทำการโควอลร่างนี้มานะครับ ก็ต้อง เอ่ออาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ผมดักมาได้แค่นี้จริงๆนะครับเราโควอลนะ แล้วก็ ซี เอ็ม นะผมจะใช้เป็นเอนโซเฟอร์นันเดสคู่กับมิคาเอลบัลลักนะผม ผมบอกเลยว่าบัลลักเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็ห่างหายไปจาก อี เอ นะผม คือไม่รู้ทำไม อี เอ มันไม่เอาบัลลักเข้ามาในเกมนะ ผมก็อยากให้มีบัลลักร่างใหม่นะครับ คือบัลลักมันเป็นตัวเก่งนะครับ คล้ายๆชาวายสไตรเกอร์นะครับ แต่ว่าเอ่อชาวายจะเน้นสมดุลนะ บัลลักเน้นเกมรับเลยนะ เกมรุกก็ได้นะบัลลักนะ นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ของเรานะก็จะเป็นน้องหนาวนะผมก็คือโคพาเมอร์นั่นเองนะผมน้องหนาวนี่ ราคาก็ค่อนข้างที่จะปานกลางนะผมนะ นะครับ ต่อไปเป็น แอล ดับเบิลยู นะผมก็จะใช้เป็นทางด้านของ Actually Co นะครับนี่ ใช่ไหม Actually Co หรือโจโควะโจโคนะผมขอไปด้วย คือชื่อมันเหมือนกันไงนะครับแล้วมันอยู่ทีมเดียวกันนะ Actually Co กับโจโคเนี่ยนะครับต่างกันที่ตำแหน่งนะประเทศก็ประเทศเดียวกันนะครับ ผมจะใช้เป็นโจโคนะผมว่ามันยิง แอล ดับเบิลยู ได้นะนี่นะครับ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู จะใช้เป็นเปโดเนโตนะตัวนี้เคยใช้แล้วนะก็ถ้าทุกคนดูนะตอนที่ผมเสริมทีมแรกๆนะก็จะมีเปโดเนโตอยู่ในทีมนะวิ่งเร็วมากนะ นะครับส่วนหน้าเป้าของเรานะเป็นใครเป็นไม่ได้นะนอกจากไอ้แมลงสาบแล้วผมดิเยียด็อกบาร์นั่นเองนะครับก็ ผมบอกเลยว่าทีมนี้ผมบอกเลยว่าสุดๆนะมีแต่ตัว ที เอส ทั้งนั้นนะผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพาเมอร์บัลลักคามันโยด็อกบาร์ นะครับ ที เอส ประมาณห้าห้าตัวแล้วนะครับเยอะอยู่นะนะครับโอเคนะผมก็มากดรับกันเลยนะผมว่าจะเกิน ห้าร้อย เอ็ม ไหมนะครับป้า เท่าไหร่นี่ครับผม สี่ห้าเก้า เอ็ม ถูกมากนะครับ ผมบอกเลยว่าไป full team กันได้เลยนะผมตามใจชอบนะเลือกตัวใช้แบบหลากหลายนะครับก็ผมคำนวณมาแล้วแหละนะครับนะสี่ห้าเก้านะ รับมาเลยครับผมเนี่ย อ่าจบนะผมก็มาเอามาเข้าทีมกันนะผม ก็เดี๋ยวจะ train ด้วยนะ train สิบด้วยนะเหมือนไอตอนที่ผม train ทีม meta เก่านะครับประมาณนั้นเลยนะก็ส่วนใครที่ถามว่าทำไมแมนยูกับลิเวอร์พูลพี่ไม่ตีบวกไม่พี่ไม่ train คือผมไม่รู้นะว่าตอนนั้นมันมันมีอะไร train ด้วยนะก็เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำแบบว่า full ลิเวอร์พูลแมนยู วี สองนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับแต่น่าจะอีกไกลนะครับช่วงนี้ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีนะผมเสริมทีมแล้วโอ้โหจนเลยนะครับ มาผู้รักษาประตูครับผมปีเตอร์เช็คนะครับผม ตัวนี้คือเก่งอยู่แล้วนะครับใครๆก็รู้นะเป็นคู่กัดของวันเดอร์ซานะครับนะครับสูงๆพอๆกันแล้วก็มาร์คโอคูเรย่าครับ ตัวนี้บอกเลยว่า สุดยอดนะตัวนี้ โอเคนะผมต่อไปเป็น ซี บี คู่นะครับตัวผมคือผมว่าตัวอื่นไม่เก่งหมดนะผมเป็นห่วงแค่ ซี บี ตัวเดียวก็คือโควอลแล้ว โอ วี อาร์ มันช่างน้อยเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่คามันโยแบกแล้วกันนะ แล้วก็จะมีบัลลักนะบัลลักจะยืนตรงนี้ แล้วก็เอนโซ อ่ะเอนโซยืนยืนตรงบัลลักดีกว่านะเพราะว่าเอนโซมันบัลลักมันเกมรับดีกว่านะครับผมก็จะให้มันยืนใกล้ๆนี้นะครับ จะได้รับเอ่อรับแทนโควอลด้วยนะบางทีโควอลมันหลุดตำแหน่งไงนะครับวิ่งไม่ทันเพื่อนอ่ะเออประมาณนั้น แล้วก็น้องหนาวว่าผมโคพาเมอร์นะครับตัวนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ จริงๆเขาเป็นเด็กปั้นแมนซีใช่ไหมแต่ว่าหรือว่าคืออะไรขึ้นนะไม่รู้นะคือผมไปแค่ติดตามเรื่องเท่านี้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะคือดูอย่างเดียวนะครับนะ โอเคนะผมไฟเป็นที่เรียบร้อยนะผมด็อกบาร์ก็ลงมาเลยนะครับ โอ วี อาร์ เนี่ย ก็เดี๋ยวผมต้อง up skill ก่อนนะเพราะมันมันมีตัวไม่ถูกตำแหน่งเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอตอนที่ผม train แล้วก็ up skill เสร็จกันเลยนะครับผมไป โอเคนะผมตอนนี้ผมได้ทำการ train สิบทุกตัวแล้วนะก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือด็อกบาร์ train ยี่สิบสองแล้วก็น้องหนาวของเรานะครับ train ยี่สิบ เนื่องจากเอ่อคือผมมีอะไรผมลืมไปว่าผมมีอะไรที่ train ยี่สิบอยู่นะก็เลยเอามา train โคฟาร์เมอร์ของเรานั่นเองนะครับก็ <coughs> มาลองดูนะครับก็มันจะเก่งไหมนะครับก็จะมีสองตัวนะครับที่ train เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับก็ ประมาณนี้นะผมเบ็ดเสร็จ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้านะครับผมถ้าเปลี่ยนโควอลก็น่าจะขึ้นร้อยเลยนะเพราะว่าโควอลมัน โอ วี อาร์ ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ค่าทีมปัจจุบันอยู่ที่ ห้าร้อยห้า เอ็ม นะครับ ก็ ก็ค่อยๆแบบว่าดักซื้อไปทีละตัวนะก็ไม่ต้องรีบนะก็หรือว่าจะปรับใช้ตามความชอบตามความถนัดของตัวเองก็ได้นะครับก็ผมแบบทีมกลางๆอยู่แล้วนะครับตำนานผสมกับนักเตะปัจจุบันนะครับก็โอเคนะผมก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปเจอในเกมแรกเลยนะผมไป โอเคนะผมก็เจอไปหน้าของทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับก็ โอ้โหร้อยสิบสองวันเนี่ยเจออีกแล้วคลิปที่แล้วก็เจอนะครับแต่คลิปนั้นชนะได้ไงไม่รู้ คลิปนี้ <coughs> ผมก็ <laughs> ฟานไดสตัมเทนสามสิบเม็ดส้มโอ้โหดูหลังผมเทนสิบ หลังผมเทนสิบอ่ะไอโคเวลอ่ะ โอ วี อาร์ แปดสามเอง มาครับ จะรอดหรือจะร่วงปรับตั้งรับรอเลย เหมือนเดิมนะผมสไตล์เดิมครับเน้นตอกบอล อุ้ย อุ้ย อ้าวไก่เข้าในสวยดิ เราก็มีนะเขาก็มีโคนะแต่เขาเป็นโคล่างสุดยอดไงเรามันโคล่าง ล่างไหนก็ไม่รู้เนี่ยล่าง อ๋อรีเจนนะครับบัลลักไปที่เนโตเนโตพาเมอร์ พาเมอร์ตอกมาโอ้โหตอกเบี้ยวจัด ฟาวนะครับฟาวเรา นั่นไง อ้าว อ้าวด็อกบาร์ด็อกบาร์สายโอ้โหฟันไดกับสตัมว่ะ แม่งดักสองฟางสองทางเลยนะโอ้ยลิ้นพันแล้วสองฟางอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียโอ้ อะไรอะไรอุ้ยเช็คเซฟเช็คเซฟมา มาพี่ อ๋อผมนึกว่าเขาจะเคลียร์ผมเลยผมนึกว่าเขาจะเปิดนะเคลียร์ไปเฉยเลยก็เลย อุ้ยติด <coughs> เอนโซด็อกบาร์อ้าวโค อุ้ยมีสตัมมันมีสตัม โอ้ยหนีไม่พ้นอ่ะมันหนีไม่พ้นจริงๆทุกคน ถ้าจะหนีพ้นก็เทนอย่างต่ำมาสักยี่สิบยี่ห้าน่ะนะครับ เปลืองตังค์มากอะไรดีก็หมดแล้วนะครับ ต่ออีกแล้วมันต่ออีกแล้ว โควอล โอ วี อาร์ แปดสาม โอ วี อาร์ แปดสามเฮ้ยมาดิได้เฉย โคนะผม สับมา หาช่องคืนก่อนบัลลักไปที่เอนโซ ด็อกบาร์ ด็อกบาร์มาเลนเช็ค โคนะครับ ด็อกบาร์โอ้โหด็อกบาร์ โคใจเผื่อไปนะครับได้อีกแล้วโคด็อกบาร์ ยิงยิงเข้าโอ้ยดอนปัดมาเว้ยด็อกบาร์มงเดี๋ยวเจอด็อกบาร์มง อยู่ไหนนี่นี่มงด็อกบาร์ด็อกบาร์โอ้ยฟานได โอ้ย โอ้โหขึ้นหน้าแล้วเป่าโอเค มาโอ้โหด็อกบาร์เกือบได้นะดอนแม่งปัดดอนนี่ก็เหนียวนะ แค่กองหลังก็เหนียวแล้วนะครับนะประตูเหนียวเข้าไปอีกใครจะเจาะเข้าเลยเนี่ย นิโต้นิโต้เลนเช็คหลบ อุ้ย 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 อุ้ยดีนะคืนหลังไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงโอ้เอนโซ อุ้ยสวยโควอลโอ้ สวยโควอลเฮ้ยตัวนี้มัน top form อ่ะนะครับคือหลัง โอเอแปดสามเฮ้ย โอ้โหใจไม่พัน โอ้ย อุ้ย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 เตะอะไรนะโอ้โหแล้วก็โดนลูกซ้ำอุ้ยเตะอะไรวะไอ้ควารัสอะควารัสเตะอะไรวะเมื่อกี้ แวบไปเสียวแวบไปดูดิ เตะแล้วผมกลัวเลยนะเช็คเช็ครู้สึกว่าจะไปติดกิริยาช้าไปหน่อยนะมัน เอ ไอ เก่าไปแล้ว เอาซะผมโอ้โหเกือบนะเมื่อกี้ แม่งชนคานนะแต่เราก็โดนซ้ำอยู่ดีนะ ไปนะโค เนโต ตูเล่ โอ้โห โอ้โห ต่อก็เสียจังหวะเสียจังหวะโดนโดนโอ้ยเสีย โอ้ยโหมัติอุด คืนโอ้ยดื้อโห เข้าทีละสองตัวเอ้ยคูคูเลยย่าโอ้ยเกือบ มามา ดอกบา ดอกบาตอกอุ้ยมามา เลนเช็คอุ้ย อุ้ย ดอกบาดอกบามาดิไอ้แมลงสาบว่ะร่างนี้มันยังเก่งอีกเหรอวะของจริงของจริงดูเลนเช็คหลบ คมคมมาคมคม มามาแล้วตีเสมอครับผมโอ้โหระวังลูกสูตรเลยเราอะ คือเราแพ้ลูกสูตรนะเพราะหลังเราไม่มีความเร็วนะ เฮ้ยเราจะได้จังหวะสวนอีกประตูไหม น้องหนาวน้องหนาวขึ้น มาครับผมพาเมอร์ไหลไปโค โอ้ล้ำหน้าโอ้ย แม่จะรออยู่แล้วโคแม่งล้ำหน้านะครับนู่นล้ำไปนู่นเลยนะนะผมก็ไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเผื่อได้เผื่อได้ เผื่อได้โอ้ไม่ได้ มาเป่าแล้วจานดุยเกือบนะผมเกือบแพ้แล้วนะผมด็อกบาตีเสมอให้ โอเคนะผมเดี๋ยวไปเจอในเกมต่อไปเลยนะไป โอเคนะผมก็เจอเป็นหน้าของลิเวอร์พูลนะครับเจอเป็นอะไรนะ best number one อ่า นะครับเจอแบบ the best อะ the best นะ number one มานะครับ โอ้ย ทีมเขาล่ะ โอ้โห โอ้โหหน้ามันวิ่งประมาณสักร้อยห้าสิบขึ้นทุกตัวเลยมั้งน่ะ หน้าผมวิ่งไม่ถึงร้อยสี่สิบเลยมั้ง เน้นใจนะผมเน้นใจเน้นใจไม่ไม่เน้นเลี้ยงไม่เน้นเลี้ยง พาเมอร์ คามันโยเฟอร์นันเดสคืน ไหลไปโค โอ้ยโอ้โหเขาเขา อุ้ยอย่าให้มันตอกนะ อย่าให้มันตอกนะถ้ามันหลุดนะถ้ามันตอกอ่ะ ตั้งรับก่อนตั้งรับก่อนเย็นเย็นเย็นเฮ้ยคูคูเลยย่าว่ะ โคไปด็อกบาร์ อุ้ยตอเลส เย็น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  พาเมอร์ โอ้โห อุ้ยโอ้ย อุ้ย ฟาวใครนี่อ้าวฟาวเขาครับเขาได้บอลแล้วมันฟาว แล้วถ้าเป่าเป็นฟรีคิกนะเอา เออ นะครับกำลังจะด่าเลยนะครับแต่โชคดีไปที่ไม่เข้า โอ้โหเลยอะเย็นเย็นเย็น คามันโย บัลลักเจม เนโต้อุ้ย มานะผม โอ้ยพาวเวอร์ช็อต อุ้ยเช็ค เจมโอเค ด็อกบาด็อกบาตอก ได้ไหมได้ไหม โหมันเหมือนจะเร็วนะครับมันเหมือนจะเร็วนะ มาเว้ยน้องหนาวมาครับโค ไหลไปเนโต้เนโต้ไหลโค โคมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโดนลุมโดนลุมเว้ยได้ยิงโอ้ย มาเว้ยโคอย่างตึงอ่ะหลบกองหลังเยอะจัดสองตัวลุมนะผมเอาโคไม่อยู่ มาเว้ยมาเว้ยลูกฟุกจัดอะลูกอย่างฟุกอะ เออสูตรอะไรเนี่ยสูตรอะไรเนี่ยพี่โอ้โหผิวจัด อ้าว อุ้ยอุ้ยเขายังได้ปะเปิดไป บาน บานเปิดไปเปิดไปไหนนั่นน่ะ หมดเวลานะผม อุ้ย นะครับโคเป็นยิงได้ไงวะน่ะ <laughs> ผมยังงงเลย มาเว้ยมาเว้ย ต่อเลส อูดิเซ่ อูดิเซ่ โอ้ย โอ้ย เช็คโอ้โห มันต่อไปก็ต่อไปก็หลุดเลยดีนะผมบอกแล้วต่อเนี่ยมันหลุดแล้วต่อมีหลุดอะ <laughs> บอกเลยนะปรับบุกเลย มานะผมเขาเล่น ไป ไปโค ด็อก โอ้ยคาวาคาว <laughs> เอาเว้ยมาเว้ยเราเองเขาตอกเลยแหละหลุดทีนะตอกทีหลุดเลย โคเฮ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบผ่านนะถ้ามัน fake shot ไปอีกทางนึงผ่านแล้วนะ หาช่องจ่ายเว้ยเขาหาช่องจ่ายวะ มาแล้ว คืนไป อูลิเฟ่ตอเลส อุ้ยสวยไปสวนโคเนโต้ บัลลักโอ้โหไม่ใช่บัลลักด็อกบาร์ไม่ทันนะครับ คาวาคาวิ่งรอแล้ว มาอุ้ยห้ามเสียห้ามเสียลูกห้ามเสียอีกลูกแค่นั้นนะครับรับดีๆ อุ้ยสวย อุ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มเข้าพวดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโคมา โคมาแล้ว ยิง โอ้โหดอน ยิงมาดิเนโต้เนโต้เว้ยเฮ้ยดีครับผมได้ลูกซ้ำเนโต้นะบอลไหลเข้าเท้าเนโต้พอดี มาแล้วเฮีย มาเว้ย เอ้ยได้ได้บอลหลักสูงเฮ้ยเอาอีกลูกไหมอ่ะเอาอีกลูกไหม เออทันเหรอทันเหรอเนโต้ เนโต้ยิงโอ้ยมาดิ ปิดฉากสวยงามนะผมเขามาหลุดช่วงท้ายนะผมเลยโดนผมยิงไปสองลูกนะครับ จบครับผมนี่เนโต้มันมามืดด้วยนะครับต้นเกมไม่ค่อยจะเห็นคองบอลเลยนะผมอยู่ดีๆท้ายเกมทำประตูเฉย เรียบร้อยนะผมนี่ ได้อยู่นะทีมนี้เนี่ยนะครับผม โอเคนะผมก็ หลังจากที่ผมได้เล่นมาประมาณประมาณเจ็ดแปดเกมนะไม่ก็สี่ห้าเกมนั่นแหละจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเยอะมากนะครับ ก็มาดูประวัติกันนะผมเล่นแบบไม่แรงนะ นี่ก็คือผลของเรานะผมก็รู้สึกว่า จะชนะประมาณสองตาแพ้สองตาแล้วก็เสมอหนึ่งตานะครับก็ตาที่ผมก็น่าจะลงก็น่าจะเป็นไอ้พวกนี้ที่มันชนะนะผมไอ้คนนี้เขาออกนะเขาไม่เขาไม่ได้เล่นนะอันนี้เขาออกนะครับก็เลยชนะมานะครับก็ถ้าเล่นจริงๆจังๆก็ชนะแค่คนนี้คนเดียวนะไอ้พวกนี้คือแพ้นะไม่ไหวจริงนะครับไอ้นี่คือโกก็ปัดกระจุยกระจายนะผมดอนนารุม่านะ แม่ง nerf หน่อยนะ อี เอ นะ nerf ดอนหน่อยนะ nerf ให้มันปัดแบบปัดน้อยๆนะปัดน้อยๆหน่อยนะ ดอน <coughs> ดอนแม่งปัดกระจุยกระจายมากผมวีดีกับเดซยี่แม่งก็ เอ ไอ โคตรดีนะครับ โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวนะครับไอคนนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ก็เจอบูฟฟอนเทนสามสิบ คือแต่ละคนที่ผมเจอประตูเมสโซ่เทนสามสิบอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมดูนะบูฟฟอนเทนสามสิบ บ้าบ้าไปแล้วนะครับแล้วผมยิง คือผมเจาะเขาไม่ได้เลยนะผมแค่หลังผมก็แค่หลังเขาก็แบบกินขาดกองหน้าผมแล้วนะครับแล้วพอผมหลบหลังได้มันก็ต้องมาเจอประตูอะนะครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคน ก็ต้องประมาณนี้แล้วกันนะเออก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับแฟนเชลซีนะที่ขอมานะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ ตาที่เล่นดีๆก็มีนะมีให้เห็นอยู่เยอะเลยนะก็ส่วน เต็มสิบเนี่ยอันนี้คือเหมารวมนะผมให้อยู่ประมาณสักอันนี้ไม่อวยประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับผมนะประมาณนี้นะครับหักไปประมาณสองคะแนนเรื่องเอ่อรู้สึกว่าผมจะมีปัญหาเรื่องกองหลังนะครับผม คูคูเรย่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นในเกมเยอะเลยว่ะนะไม่ค่อยมีจังหวะสกัดบอลเลยนะเท่าที่เล่นมานะนะครับส่วน <coughs> ตัวที่เห็นผมรู้สึกว่าเก่งนะผมว่ามีโควอลนะผมว่าแม่งเก่งนะเว้ยทุกคนเห็นไหมมันวิ่งไปสกัดแบบตอเลสอย่างเงี้ย สกัดกองหน้าเขาได้หลายตัวอยู่นะโควอลนะส่วนคาร์บันโยก็เป็นตัวแบบว่าดักบอลที่ดีนะผมคาร์บันโยนะ บัลลักก็ได้อยู่นะผม มีจังหวะได้บอลมีจังหวะจ่ายมีจังหวะเกมรับนิดๆหน่อยๆนะผมสำหรับบาลักนะครับแต่ผมอยากให้มีร่างใหม่นะบาลักนะผม อี เอ นะ ที เอส เนี่ยเอาเข้ามาหน่อยนะบาลักนะอยากได้มากนะครับร่างใหม่นะครับรอเลยนะถ้ามีให้แลกก็น่าจะแลกมานะครับ ส่วนเอนโซเฟอร์นันเดสผมว่าเกมรุกได้เลยนะเกมรับไม่ค่อยเห็นนะผมส่วนไอเนี้ยแม่งเกมรุกเก่งมากนะผมสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ พาเมอร์ได้นะผมมีจังหวะแบบว่ามันชอบขึ้นไปตรงแถวๆตรงนี้นะเป็นหน้าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนะมันจะชอบให้เนโต้จ่ายนะครับไม่ก็ด็อกบาร์จ่ายให้มันไปยิงนะครับแต่ไม่ค่อยเห็นยิงนะนะครับ ส่วน แอล ดับเบิลยู ก็คือโคนะผมผมว่าแม่งเก่งนะนะครับมีจังหวะแม่งโหโดนลุมสองตัวไหวเฉยนะครับ คือหลบแบบหลบแบบดิจิตอลอ่ะเออดิจิตอลแล้วก็จ่ายนะไม่ใช่จ่ายดิยิงนะครับแล้วก็เข้าด้วยนะบอกเลยว่าโคนี่สุดยอดนะครับ ส่วนเนโต้นะครับเป็นม้ามืดนะครับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า มีความเร็วคือเนโต้มันเป็นตัวที่เร็วมากนะถ้าเทียนสามสิบมันวิ่งประมาณสักร้อยห้าสิบเกือบร้อยหกสิบเลยนะผมสำหรับเนโต้นะ ผมบอกเลยว่าเก่งนะตัวนี้นะไปใช้กันได้นะเนโต้นะไม่จำเป็นจะต้อง full team นะมันก็ใช้ได้นะครับสำหรับเนโต้นะราคาถูกด้วยนะ ส่วนกองหน้าจอมทำลายประตูของเรานะผมด็อกบาร์นะครับตัวนี้ ก็มีจังหวะโมงนะผมมีจังหวะโมงนะอาจจะไม่ค่อยเห็นเขายิงนะผมด็อกบาร์นะ แต่ผมรู้สึกว่าเก่งนะผมเก่งนะคือตอกแม่งหลุดเลยนะหลุดกองหลังเลยนะแต่ถ้าเจอพวก เอ่อกองหลังที่สายชนนะครับอย่างพวกสตัมป์หรือว่าสายเดซยี่อย่างเงี้ยสายดุดันหน่อยๆนะครับก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะเพราะว่า เอ ไอ มันเก่าแล้วแล้วแล้วก็เวลามันโดนดึงเนี่ยไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะผมด็อกบาร์นะโดนดึงทีคือแบบ โหครับเกือบจะปิวนะผมคือมันตัวใหญ่จริงนะแต่ว่าแบบ คือมันเรื่อง เอ ไอ ด้วยนะมันก็เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ด้วยที่เก่าแล้วนะครับส่วนเช็คเช็คผมว่าเหนียวอยู่นะเออมีจังหวะปัดหลายรูปแบบอยู่นะครับสำหรับเช็คนะครับแต่ปฏิกิริยาอาจจะเก่าไปแล้วนะครับก็คือเวลาลูกซ้ำเนี่ยอาจจะโดนลูกซ้ำบ่อยไปหน่อยนะครับเช็คนะครับ ก็ต้องบังคับกองหลังดีๆนะครับทางนั้นนะประมาณนี้นะผมสำหรับ full เชลซีนะผม โอ วี อาร์ ไม่ถึงร้อยเหมือนพวกแมนยูกับลิเวอร์พูลก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าเก่งกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลอีกนะครับที่เท่าที่ผม full team มานะครับ ส่วนไอ้เรื่องเพิ่มงบในการ full team เนี่ยจาก ห้าร้อย เอ็ม เป็นงบแบบมากกว่านี้ก็ ขอเลื่อนไปก่อนนะเพราะว่าเนื่องจากทีมผมเนี่ย เสริมมาใหม่นะผมตังค์มันก็เหลือแค่พัน เอ็ม สุดท้ายแล้วนะก็ยังไม่อยากจะเสริมเอ่อ full อะไรที่มันแบบ เรื่อยเปื่อยนะเดี๋ยวตังค์มันจะหมดเอานะแล้วก็อัปเดตคอนเทนต์อะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ ก็อะไรเนี่ยโหลดอะไรอีกเนี่ยนะครับอ่ะช่างมันละกันนะก็เดี๋ยวปิดคลิปแบบดำๆนี้เลยละกันนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง ที ซี Tiger Control นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยรอเลยนะผม แฟนแมนซิตี้นะผมรอดูนะครับเรือใบสีฟ้านะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย